สวัสดีครับพ่อรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอือฮึมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามในทาง เลขรวมน้อยพ่อรีเนาะกับเลขชุดจอเด้อนะครับ
ครับ
อืม ครับผลงานมีเรื่อยๆเห็นเนาะพ่อรีเนาะ
ก็สิ ก็สิ
วันสว่ามีสามตัวโต๊ดบ่แม่นพ่อ
ครับสิมีผู้โชคดีอยู่ดอกคือ
เออนะครับ
ผู้สิมักลาวสตาร์กับวันที่ห้าก็ยังมีอยู่เด้อครับเด้อ
อืมครับเพิ่นพี่น้องนะครับ
ชุดร่วมครับ
สี่ศูนย์เนาะวัดเนาะ
ครับชุดร่วม
สี่ศูนย์เขายังว่าเขารับตาวะ ศูนย์สี่วะ
จักได้ล่ะ
เอา
คนที่เขาบ่แม่นอิหยังกาชาดบ่ อืม
เออโอ้เป็นของกาชาติวะ
โอ้กาชาด
ครับผมนะครับ
แฮมกับอยู่ในชุดลาวสตาร์
ในชุดร่วมเนาะ
ครับ
อ่าอยู่ชุดร่วมนะครับ มันต้องว่าชุดร่วมซะไปเนาะ
ครับ
เพราะว่าจะนี่เป็นชุดร่วมนะครับเนาะ อืม เขาไม่จะได้มากก็ต้องเอาเอาลงนะครับพอดี
ครับ
เพราะว่าชุดร่วมเขาสามารถไปหยิบจับได้สุดโตละ ในเลขพวกนี้นะครับ เขาไปเทียบกับตัวเขานะความหมาย เทียบตัวเขาเทียบเขามัก คือบอสินะ เขามักเขาก็ต้องเอาไปซื้อนะครับสำหรับชุดร่วม ชุดจอเนี่ยคือ ก็สิให้เลยไปเลยนะ อืม
โอ้บ่แม่น อืมถือมาซี้ไปมั่ว
อืม
นี่อิหยังค่ะ บ่แม่นหยัง
มันบ่แม่น
อืม
มันเป็นของไอ้พี่ของอัน นี้
มีอะพี่
อืม
จักแล้วเนาะเห็นเป็นอืมอืม
โอ้ ฮัลโหลบอกพอลี่
ฮะ
ฮัลโหลบอกอืม เอาขออนุญาตลบแป๊บนึงได้อพอลี่เห็นตุ้ยซีมั่วเพื่อน
สีมั่วแท้นอนนี่เนาะ
เดี๋ยวซีสิงง
ว่ามันเจ้าของตาลาย
ว่ามันไปหยังมีอะพี่ติ
บัดเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วแม่บ้านตาลายตัวนี้
นี่เด้มันเฮ้
แนวใดบ่แม่นเราก็เอาออก
เออ นั่นแมน นี่เด้มัน ไอ้ซีซุนกับนี่พี่เด้มันมาจากภาคกิจ
โอ้ยถือแต่แม่บ้านตั๋วอยู่เรื่อยเว้ย
เฉพาะกิจอันนั้นบ่มีเอ้า
อืมลบแล้ว
อืม อ่ะ เอาเบิ่งชุด
เบิ่งชุดลาวสตาร์ครับ
เอานะครับอืมชุดราชตาเนาะ เอาเก้าซีเนาะพอดีเนาะเอาตัวกลับเนาะ
ครับผม เอาตัวกลับมันครับ
อ่าราชตาเขาเด้อนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ก็ เสียดายอยู่เฉพาะกิจเนาะ ศูนย์สี่
ครับ
พี่ไม่อยู่กาชาติอยู่พอดี ของกาชาติเนาะ
ครับครับ
อืม
อืมมันกลับกัน
มันผิดตำแหน่ง
ตำแหน่ง
อ่านะครับ
ผิดตำแหน่งสลับกัน
อ่าสลับกันมันก็
เดี๋ยวสิคุมให้มัน บ่สลับกันดอก
คุ้มให้มันตำแหน่ง
อันนี้มาเบิ่งของพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ครับ
อ่ะนะครับ เขา วี พี เด้อนะครับอืม วี พี นี่เขา
ลงยกขึ้นอีกจักหน่อยเด้อ
เลขออกสามสี่ศูนย์เนาะ วี พี ออกสาม สามสี่ศูนย์นะครับพอเรียกให้ศูนย์สี่สาม
ครับ
เป็นตัวโต๊ดเนาะเขาเรียกเนาะ
ถูกโทษครับ
ครับสี่ศูนย์เขานะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับแต่ว่าให้ซื้อดีๆฮอตสามศูนย์นะครับเบื้องเบื้องสอนพอลิซีนะครับ
ครับ
นี่เขาสามารถจับเองได้
สามารถจับเองได้ครับ
อืม อ่าอืม นะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สามารถจับเองได้เด้อนะครับมีตัวมักนะครับ VIP สามสี่ศูนย์พอลี่ให้ศูนย์สี่สาม
หมุนขึ้นอีกจักหน่อยเนาะเออ
นะครับ ตัวสามศูนย์นี่ก็มีในในหกตัวเด้อนะครับ อืมสิแล้วพี่น้องให้เฮาจับได้ บางที่มันก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับ มีสิทธิ์เขาสามตัวสองตัว อ่ะเอาลงแล้วครับพอลี่ ว่าไงเฮาก็ มีตัวได้มักแล้วเฮาก็ลองคัดเอาเองเนาะอืม
ครับครับ
ซื้อเฮาแม่นเฮาได้ซื้อมั่วนะความหมายอืมเฮาบ่ได้ซื้อ เนี่ยบ่มีหลักการนะแบบในชุดของเฮามีนะอืม ก็คือว่านะครับว่าชุดจอมันก็เป็นว่าสิเข้า เบิดสุน้อยเด้นะครับถ้ามีมื้อนึงของชุดนี้บางนี้ของชุดนั้นนะครับ มันก็
มันก็ถือว่าเข้าซุมื้ออยู่เนาะ
เออเนาะก็ถือว่าเขาเสมออยู่ อืมไปเบิ่งสู่ช่องใดช่องอื่นเขาก็บ่ได้ว่าแม่นสุน้อยไปเลยดอกเออบ่ลืมกันบ่ลื่นกันดอกตามเบิ่งแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นก็สิมีหม้องเข้าหม้องบ่เข้าคือเฮานี่ล่ะ
แม่นมันบ่แม่นว่าเออลงจอพิเศษก็เข้าพิเศษจอห้าน้อยเข้าห้าน้อยจังซี่บ่แม่นตลอดเด้ถ้าเจ้าก็มีหม่องดูดหม่องเขากันนะครับ มันก็เป็น แล้วถ้าว่าผู้ใดโชคดี มักถือหม่องจังซี่นะ หาว่านพี่น้องบางพี่พี่ก็ต้องก็โชคดีไปจังซี่ว่าล่ะ
ครับ
นะครับ
คันเฮาเล่นสามน้อยนี่ก็มีมีโอกาสล่ะเพราะ
เออว่าไงไป
สามน้อยมันเข้าดี
ก็เล่นไอ้ผู้ที่มาสามก็สามไปเลยมาพอดี
สามน้อยได้เข้า
ครับ
อ่า
น้อยได้น้อยหนึ่งก็ยังว่าบ่ขาดทุนเนาะบ่ขาดทุนดอก
แม่นนะครับมันก็ไปสั่นละ
ได้น้อยเดียวกัน
เพราะว่าร่วมเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับจอกับจอยดอกแต่ว่ามันก็ มันก็บ่ได้ว่า สามน้อยมันเข้าน้อยปานนั้นนะ แต่ว่าทีเนี้ยในสามมันมีเขาอยู่ บางมือก็สองมือบาง บางมือก็สองน้อย
ครับ
บางมือก็น้อยหนึงสิแหม
ก็ถือว่าบ่ลดเข้าอยู่นะเนาะ
โอ้ยบ่น่าเกลียดนะครับอืมถือว่าคุณภาพได้ล่ะนะครับเอ้ามึงชุดร่วมมาเนี่ย
เอาเบิ่งชุดร่วมวันที่หกครับ
อืม อ่าชุดร่วมเด้อนะครับ
เลขพ่อใหญ่ลีนี่เห็นแต่เช้าจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงครับ
รวม
เอานะครับลาบสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับสามศูนย์เจ็ดสี่นะครับตัดให้สามเจ็ด ศูนย์สี่สามสี่ศูนย์เจ็ดพิเศษปกติ VIP นะครับหนึ่งห้าสี่เจ็ดตัดให้ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดสิบเจ็ดห้าสี่นะครับเอามักตัวใดจับเอาเด้อพี่น้องนะครับจับบ่เก่ง ให้จับเก่งก็จับเลยนะครับจับบ่เก่งก็น้ำพอลี่นี่แหละ
ครับ
อืมมีผลงานเสมอเนาะ อ่ะเอาลงแล้วครับพอลี่ วันนี้มาเบิ่งชุด ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
เขาดีอยู่นะครับอืม อืม
เอาคุณตุ๋ยอ่านมึงดู
ลาวสตาร์
ลาว เออ
หนึ่งศูนย์หก จับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ห้าหกเจ็ดเลขเด่นมีหนึ่งกับหกเฉพาะจิตแปดห้าเจ็ด จับคู่แปดห้าห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์เลขเด่นห้ากับศูนย์ กาชาดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จับคู่เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เลขเด่นเจ็ดแปดแค่นี้เด้อค่ะ
ครับตามนี้เด้อเอาเบิ่งชุดพิเศษครับบัดนี้ อ่ะอะไรไปเตะ
อ่ะชุดนี้มันมักเข้านี่
อ่าชุดนี้มาเข่าด้วยนะครับ
ชุดนี้เขาดี
พิเศษหนึ่งเก้าหก จับคู่หนึ่งสามเก้าห้าหกสี่ห้าสี่เลขเด่นหกกับสี่ปกติสามสามหก จับคู่ห้าสามแปดหกสามแปดหกสี่เลขเด่นสามกับหก VIP ศูนย์สามศูนย์ จับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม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 ศูนย์เลขเด่นสามกับศูนย์แค่นี้ได้อค่ะ
เอาเนาะพอสามารถจับรวมมาเองได้เด้อนะครับ
ครับสามารถจับได้เองนะครับ
อืมจับได้หกตัวได้นะพอดีเนาะ
ครับตัวแดงเราตั้งไว้ให้จับแล้ว
มีโอกาสถือสามตัวแล้วก็ ตัวบนตัวล่างนะครับอ๋อเบิ่งเอาว่าเฮามักตัวใด หรือตัดบ่เก่งจับบ่เก่งก็บ่ตามพอดีให้จับเก่งหรือมีความสามารถจับเรื่องก็ซื้อเองเลยนะครับ ในหกตัวนี่ มักจะมีโชคเนาะ
เอาลงเลย
ครับ
อืมนี่ละชุดสามตัวเนี่ยว่าเข้าตัวใดกับตัวหนึ่งล่ะส่วนใหญ่บ่ค่อยหลุดเนาะพอดีเนาะ
ครับบ่บ่ค่อยหลุดเดะล่ะ
หลายมือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลุดจากเที่ยวอยู่ ชุดสามน้อยเนี่ย ปกติพิเศษ วี ไอ พี นี่เนาะนะครับ
ส่วนมากจะเข้าสามน้อยนี่ดีกว่าแม่นบ่
แม่น
อืม
ดี
แม่น
ต้อง
ช่วงนี้กำลังมาแรงเนาะ
มันต้องซื้อสามน้อย
พิเศษปกติ วี ไอ พี นี่มักเข้า
อืม
ซื้อสามน้อยนะว่า
เขาก็เลยได้ถามไปละบ่ค่อยขาดทุนดอก
เอ้ยบ่ บ่ขาดทุนหรอกสามน้อย
เพราะเลขมันหลายตัว
อืมนะครับพิจารณาเอานะครับ ผู้ใดสงสัยก็ต้องไปเปรียบเทียบช่องอื่นเบิ่ง เนาะ
ถ้าจับคู่มาจากไส
ว่าเขาเข้าดีบ่
อ่า
ว่าซั่นพญาลีก็จับคู่มาจากตัวแดงนี่ล่ะให้สังเกตเอาว่าอั่นเวลามันออกลางเที่ยก็สิโยงไว้ให้ว่ามันออกแบบใด
อ่านะครับ
มันเคยออกแบบใดจั่งรู้แนวทางไปนำแต่ละมื้อ
ครับผม เออแม่นนะ อืม เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันในทางนะ
ครับผมครับผมสวัสดีคร
เอาสำหรับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ